แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าค่ะ รับบทเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
สวัสดีครับคิมมอนครับรับบทเป็นปื้มครับ
สวัสดีครับผมคัทครับรับบทเป็นคนโปรดครับ
ครับผม
ไงบ้างคะโคจรมาเจอกันครั้งแรก
ก็จริงๆแล้วเอ่อตอนแรกที่รู้ว่าแบบว่าต้องเล่นกับคัทนะครับผมก็ไป search ไอ จี ดูรูปน้อง
เหมือนกัน
ผมก็แซวแบบเฮ้ยคัท คนเล่นกับผมทำไมมาดแมนจังเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกนะเพื่อความรู้สึกแรกอะไรอย่างเงี้ยโหน้องแบบแมนมากน้องมีหนวดด้วย ผมก็เลยบอกน้องผมก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราตอนแรกยังไม่รู้ว่าจะได้เล่นเป็นปื้มหรือคนโปรดผมก็คิดว่าโอ้โหลุกลุกอย่างงี้สงสัยผมจะต้องเล่นเป็นคนโปรดแน่เลย
ที่ไหนได้
ได้เป็นปื้มได้เป็นปื้ม เออแต่จริงๆตัวน้องจริงน้องน่ารักครับในรูปน้องออกเท่ไง
คัท ก็ก็เหมือนเหมือนพี่คิมก็ตอนแรกที่ได้รู้ว่าเล่นคู่พี่คิมม่อนก็ไป search หา ไอ จี เลยเข้าไปส่อง เข้าไปส่องเหมือนกัน ปกติผมจะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบรู้จักใครเท่าไหร่อ่าโซเชียลผมจะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่
ในโซเชียลเออ อืม
ก็คือเข้าไป search อย่างที่พี่คิมทำ
อืม
พี่คิมนี่เหรอคนที่เล่นคู่กูแล้วแบบ เขาเป็นคนที่มีผลงานทางด้านนี้อยู่แล้วประสบการณ์แน่นอะไรเงี้ยแล้วพอเราเข้ามา เฮ้ยเขา เราจะตัวถ่วงเขาไหม
น้องก็พูดเกินไปไม่ถ่วงหรอกครับน้องเล่นได้ครับ
ก็ก็คิดคิดเยอะครับคิดมากเพราะว่าในเรื่องของ character ด้วยของคนโปรดก็คือ เขาเรียกว่ายากยากสำหรับตัวคัทคือยากมากเลยดีกว่าเพราะว่า
อืม
คือเคย acting coach เคยให้ทำการบ้านว่ามีสิ่งเหมือนและแตกต่างกันยังไงระหว่างคัทกับคนโปรดสรุปว่าสิ่งที่เหมือนกันคือประมาณห้าข้อสิ่งที่ไม่เหมือนประมาณยี่สิบข้อ เลยแบบ โหคือทำการบ้านต้องทำแบบหนักมากต้องทำยังไงถึงจะเอาคนโปรดเข้ามาอยู่ในใจเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วดีใจมาก
เยี่ยม
คราวนี้เนาะรับบทเป็นหนุ่มฮอต เป็นไงบ้างคะความฮอตของเรา
ไม่ได้ยินครับ
ความ
รับบทเป็นหนุ่มฮอต
อ๋อหนุ่มฮอตเหรอครับ
มีแต่คนมีแต่คนมา
จริงๆก็ไม่อยากจะ spoil เนื้อเรื่องว่า มีคนมาชอบเยอะแต่ไม่ได้ฮอตขนาดนั้นนะครับผม ตัวละครมันมีปมนิดนึง มัน โดนบอกเลิกมาประมาณสักสามพันครั้งได้มั้งครับ
เวอร์ ไม่ถึง
เออประมาณนั้นน่ะแต่บอกเลิกเยอะคือเอาเอางี้ ฮอตไม่ฮอตเดี๋ยวไปตามดูในเรื่องแล้วกันครับแต่ว่าด้วยตัวละครตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมดีใจมากนะแล้วก็เอ่อแบบพอติดต่อมาแล้วเราก็ลองอ่านเนื้อเรื่องย่อเนี่ยเราก็ตอบตกลงแบบไม่คิดอะไรเลยเพราะว่าด้วยด้วยความที่ตัวละครเนี่ยมัน มันไม่ซ้ำกับที่เราเคยเล่นมา ผมทุกครั้งที่จะเลือกเล่นละครสักเรื่องนึงเนี่ยผมจะดูที่ว่า character เนี่ยมันซ้ำหรือเปล่าด้วยความท้าทายตัวเองใหม่ๆอะไรครับและนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนิ่งๆ cool ๆเท่าไหร่ผมแล้วตัวละครตัวเนี้ยถึงเขาจะเป็นพระเอกนะครับแต่ว่าเขามีความร้ายในตัวของเขานะเขาไม่ได้เป็นพระเอกแสนดีขนาดนั้นนะครับอืมพระเอกร้ายๆนะครับพอรู้ว่าเป็นแบบนี้ก็เลยตัดสินใจแบบชอบเลยโดนเลย
ค่ะ
อืมน้องต้องรับมือกับความร้ายของพระเอกคนนี้
ก็ทนมาตลอดนะครับในเรื่องก็ทนมาตลอดและก็จะทนตลอดไป
อ่าได้ อินไว้อินไว้เพราะว่าตัวจริงผมคนดีมากไง
ฮึ
นี่คือ
ไม่อะ
<laughs> ความยากความยากของผมก็คือการที่ผมเป็นคนดีประเสริฐเลิศเลอแล้วแบบจะได้เป็นคนร้ายๆมันยากมาก นี่แหละความยาก
เรื่องนี้ก็คือบิด character อีกแล้ว character
บิดครับเอ่อมันจะมันจะต้องทำในส่วนที่ว่าเราเองต้องโตต้องมันก็โตอยู่แล้วเนาะไป
ต้องโตอีก
ต้องนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นคือปกติผมจะเป็นคนแบบตึกตักตึกตักกันนะครับแต่ว่าในเรื่องจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้เลยนะครับก็จะนิ่งนิ่งนิ่งกว่าเดิม
อ่า
เรื่องนี้ก็คือยังรับบทเด็กกว่าอายุจริงอยู่อีกเช่นเคยยังไงสิ
ผม ผมเล่นละครเรื่องไหนก็ก็เด็กกว่าอายุจริงหมดเลยครับ
อาจจะบอกว่าตัวเองหน้าเด็ก
ใช่ครับเออ ก็ ดีใจครับอะไรที่มันเด็กกว่าแสดงว่าเขาเห็นว่าเราเด็ก ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
เรารู้สึกไหมว่าเอ๊ะทำไมแบบว่าเรายังแบบว่ารับบทเป็นนักศึกษาอยู่เรื่อย
อ่าตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้บทนักศึกษาแล้วนะครับจนเรื่องนี้ติดต่อมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เป็นทั้งหมอ เป็นทั้งคนที่ไปทำงานแล้วเป็น ซี อี โอ เป็นอะไรมาแล้วก็ครั้งนี้เป็นการกลับมารับบทนักศึกษาในรอบสองปี ครับก็ ถ้าทางผู้จัดไว้ใจว่าให้ผมเป็นนักศึกษาผมก็จะเป็นนักศึกษาให้ทางผู้จัดครับ
ๆอ่ะแล้วอย่างนี้คะนะคะ
ครับ
เรานะคะพอนอกบทกับทางคิมมอนแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้คือเราได้เวิร์กช็อปร่วมกันมาแล้วเนาะ
อ่าครับ
ยังไงหนักใจกับว่าพ่อหนุ่มคนนี้ยังไงบ้างคะ
คือตอนนั้นที่ที่มันมีเราเราถ้าถ้าคนติดตามเขาจะรู้ว่า เราจะไปตอนนั้นเราไปกินลาบกัน เราไปกินลาบกันอะไรเงี้ยผมกลัวอย่างเดียวที่ม่อนบอกพี่คิมบอกว่า เราวางไว้ดีเขาจะ improvise มาผมก็แบบระแวงเลยว่า เขาจะ improvise นอกบทอะไรมาเรากลัวเราแบบ เขาพูดมาแล้วแบบ ไปไงต่ออะไรผมตั้งแต่วันนั้นผมรู้สึกว่าผมกลัวมาก เขาพูดมาผมก็แบบ
อ๋อ
เอาละแล้วทีนี้เขาเขาจะพูดอะไรมาไหมตอนตอนถ่ายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเขาพูดมาผมก็แบบ ถ้ารับไม่ทันก็คือ ฮะฮะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูเลย คือผมอะไปกินข้าวกับน้องคือทุกครั้งที่ผมแสดงละครนะผมก็อยากจะสนิทกับเพื่อนนักแสดงด้วยกันทุกๆคนใช่ปะผมก็ชวนทุกคนมาทานข้าวแต่ไม่มีใครอยู่กับเราเลยนะอยู่กันแค่สองคนคนอื่นหนีกลับหมดเพราะฝนตกหนักอะนะครับแล้วก็พอกินข้าวกับน้องผมก็เลยบอกน้องว่าเตรียมรับมือไว้เลยเดี๋ยวพี่เล่นนะรับรองมีบทแถมแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละผมก็
เพราะผมชอบแถมไงเวลาเล่น
ผมก็เลยแบบ หลอนกลัวไปเลยว่าแบบจะพูดอะไรไหมแล้วกลัวแบบพอเราเราประสบการณ์น้อยอ่ะ พูดเลยมาเฮ้ยเราต้องพูดอะไรต่ออย่างเงี้ยกลัวกลัวเป็นอย่างนี้จริง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง มีแน่
ๆ <laughs> ไม่ได้ดีขึ้นเลย
<laughs> อืมครับ
แต่ตอนนี้เริ่มแบบเริ่มหาย ไหมเริ่มอ่าน
ดีดีขึ้นครับดีขึ้นแล้วก็พรุ่งนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นคิวแรกด้วยที่จะเริ่มถ่ายก็คือบวงสรวงวันนี้ถ่ายพรุ่งนี้เลย บอกเลยว่าสนุก
อะไรแบบว่า เตือนแล้วนะกับน้องเขาก่อนนะ
ก็มีครับวันนั้นก็คุยกันเยอะครับผมแล้วก็จริงๆน้องไม่ได้น่าห่วงขนาดนั้นครับน้องก็เล่นเล่นละครได้ครับผมก็ ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะออกมาดีครับ
เราว่าเคมีคู่เราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ต้องรอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับเราพูดเองมันก็จะแปลกๆเนาะ
อ่าใช่เรื่องอย่างนี้ต้องให้
คนอื่น
คนนอกพูดดีกว่า
ใช่
แต่จากนี้สองพันเรานี่สบายคู่กันสบายมาก
สบายครับสบายครับไม่ยาก
ฝากดีกว่าค่ะฝากคู่เรากันหน่อยดีกว่าค่ะให้แฟนๆติดตาม
อ่ะเรา
ก็ฝากซีรีส์ก่อนเลยเรื่องปลื้มคนโปรดนะครับแล้วก็ฝากคู่คิมคัทหรือว่าปลื้มกับคนโปรดด้วยในซีรีส์นะครับ
เออเยี่ยม อ่า ครับผม
แล้วก็มีเพลงที่เราได้ร้องคู่กันก็ขอฝากด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปล่อยใน YouTube แต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกันแต่ก็รอฟังแต่
เหรอ น่าจะพร้อมละครออนนะ
อ่าแต่ถ้าคนที่มางานบวงสรวงก็จะได้ยินแล้วที่เขาเปิดข้างบนก็จะเป็น ตอนนี้มีทั้งหมดสองเพลงแต่ว่า มีสามเวอร์ชัน ก็คือเพลงคู่เพลงหนึ่งแล้วก็เพลงอีกเพลงหนึ่งเป็นเวอร์ชันพี่คิมกับเวอร์ชันคัทแต่ตอนนี้กำลังจะทำเพลงเร็วอีกเพลงหนึ่ง
ครับ ครับ
ใช่ครับก็ฝากติดตามด้วย
ฝากทุกๆอย่างด้วยแล้วกันนะครับเรื่องนี้เรา ตั้งใจทำให้มันดีที่สุดนะครับผมแล้วถ้ากระแสตอบรับดีเนี่ยเดี๋ยวมีภาคสองภาคสามภาคสี่แน่นอนเนาะเออ
แล้ววันนี้เราจะได้ฟังกันท่อนไหม
เนี่ยข้างบนครับไปเปิดฟังข้างบนน่าจะยังเปิด
มันร้องอะไรนะ พี่คิม โหมัน
มันร้องไงนะจำไม่ได้แล้ว
<laughs>
อ๋อมีมีแวะซ้อมด้วยเหรอเอ้ยเนื้อมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเปิด เปิด เปิดเนื้อก่อนเปิดเนื้อก่อน
แวะแวะซ้อมแต่ไม่คัดโอเค
เปิดเนื้อก่อน
เพลง เพลงคู่ร้องไงนะ
<coughs> ตายแล้วตายแล้วหาเนื้อไม่เจอดีทีนี้ เอา มันหาได้ที่ไหนนี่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  ฉันยังคงสงสัยในลองพร้อมกันไปเลยก็ได้ มาห้าสี่สามสองฉันยังคงสงสัย ในแววตา และฉันยังคงค้นหา เพียงคำตอบร้องไม่ได้แล้วอะพอแค่นี้
เออเอาเอาแค่นี้พอ
ไปฟังไปฟังเองครับผม
แต่ว่าจะบอกก่อนว่าในเพลงจริงๆเพราะกว่านี้นะ
มันเช้าอยู่ฮะ
เอามันเช้าอยู่ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น ขอบคุณ
ขอบคุณฮะตัดช่วงท้ายที่ร้องเพลงออกได้ไหม ผมไม่น่าผมไม่น่าร้องเลยอ่ะจริง ครับผมขอบคุณครับ